สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็จะพามาเที่ยวกันนะครับที่เขา ถ้ำเขาห้ายอดนะครับซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดชลบุรีนะครับแต่จะห่างจากตัวจังหวัดชลบุรีอ่ะโหไกลเลยนะครับประมาณร้อยกิโลได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันข้างในนะครับว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็บรรยากาศข้างในเนี่ยจะร่มรื่นและ น่าไปเดินถ่ายรูปขนาดไหนครับเดี๋ยวเราตามผมเข้าไปเลยนะครับไปเลยครับ นะครับทุกคนครับตอนนี้เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นนะครับ ทางขึ้นก็จะเป็นสะพานครับข้ามคลองน้อยๆนะครับตรงนี้ จะพาขึ้นเขาห้ายอดใช่ไหมครับ
ใช่
วันนี้ วันนี้คุณมาเขาห้ายอดเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่สิ
จังอันนี้ที่ที่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดชลบุรีค่ะ
อ๋อจังหวัดชลบุรีนะครับอืมวันนี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนไปชม เขาห้ายอด
ถ้ำเขาห้ายอด
ถ้ำเขาห้ายอดนะครับเรียกให้ถูกนะครับถ้ำเขาห้ายอดนะครับ ทางขึ้นก็จะเป็น ลักษณะ นี้นะครับ
แท็กซี่เลย แต่งตัวไม่สุภาพนะคะ
จะเป็นคลองนะครับคลองเล็กๆนะครับผม
เงียบสงบ
จะเป็นธรรมชาติมากๆทุกคน ร่มรื่นนะครับ นี่นี่จะเป็นทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนกัน ว่า มีอะไรบ้าง มีอะไรให้เราดูบ้าง มีถ้ำ ไปครับเปิดเปิดหน้าเปิดหน้านี่ เอาไหมหรอก
เปิดได้ไหม
ได้มีได้ยินมีเสียงคนอยู่ข้างบนด้วยนะ
ก็พี่เขารถคันนึง ไหว้พระ
มีพระไหว้ใช่ไหม
เออก็
เส้นไหนดี
เส้นนี้เส้นนี้ก่อน ดูบรรยากาศ
ข้างในรู้สึกว่าอาจจะมืดๆนะครับ ไม่มีไฟข้างใน โห
อืม สวยมากเลย
ดูหินดิ อืม ทุกคนดูหินนะครับผม โห อย่างนี้จะเป็น ทางขึ้นไปไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะมาครั้งแรก
ลองเดินขึ้นไปดู ที่นี่ร่มรื่นนะ ครับขึ้นมาก็จะเป็นหิน โผล่มาจากพื้นนะครับ สามก้อนนะครับ นี่ครับทุกคน ร่มรื่นทีเดียวนะครับ เหมือนหินหินที่เป็นปะการัง เหมือนไหม
เพราะว่าแต่ก่อนนั้นนี่ไง
อันไหน
อยู่ใต้น้ำ
ที่เนี่ยนะที่เนี่ยจะจมน้ำทั้งหมดน้ำทะเลนะ
ใช่แล้วทีนี้ ก็ยุบไงอันนี้ก็เลยโผล่ขึ้นมา
อ๋อพอน้ำยุบ น้ำแห้งลงไป เขาก็เลยโผล่ขึ้นมาเป็นลักษณะ อย่างที่เห็นนะครับผมจะเป็นรูๆนะครับ สาธุนะครับ ในส่วนนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไป ดูทางฝั่งโน้น ไป หรือมี ข้อแนะนำอะไรไหมครับ ไม่มีนะ ไป ที่นี่น่าจะดูแล โดยพระใช่ไหม
ดูข้างในดิอืม
นี่นะครับทุกคนครับจะเป็นลักษณะเหมือนมีน้ำหยดตลอดเวลาเลยนะครับ นั่นจะเป็นน้ำฝนที่ตกค้าง จากข้างบนนะครับ อืม หยดลงมาจากหิน ก้อนไหนก้อนนี้นะ
ใช่
อ่า อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกัน
คือน้ำอะไร
ก็น้ำจากไอ้นี่ไงข้างบนไง
น้ำค้างเหรอ
ไม่ใช่น้ำตกนี่แหละแต่ว่ามันน้ำมันขังอยู่ข้างบน อืม นี่นะครับเป็นการเข้าถ้ำ ครั้งที่สองนะครับ ทุกคน ครั้งแรกเนี่ยจะเป็นถ้ำถ้ำอะไรนะเขาชะอาง
ชะอาง
อ่าคลิปที่คลิปคลิปตอนโน้นนะครับ
ทรงเครื่อง
โอ้ จะเป็นหินรูๆนะครับทุกคน โอ้ตรงนี้จะเป็นซอกมืดๆนะครับ ไม่รู้ว่าข้างใน คืออะไรนะครับ ไม่ไม่กล้ามุดเข้าไปนะครับ
เขาเนี่ย
ฮะ
เขาไม่ได้เข้ามืด
เขาไม่ให้เข้าใช่ไหมเขามีหินก้อนก้อนนี้ตั้งอยู่นะครับ มืดหน่อยนะครับทุกคนครับ แต่ตรงนี้จะเป็นธูปนะครับ เดี๋ยวผมขอสักการะหน่อยนะครับ สาธุสาธุ อ่าขอพรเสร็จแล้วก็เดี๋ยว กลับไปดูด้านหลังกันต่อ เดี๋ยวเราเดินไปทางทางขวาหน่อยไหม จะเป็นลักษณะหิน หินที่ทิ่มลงมาจากข้างบนใช่ไหมครับหินย้อยใช่ไหมหินย้อยใช่ไหมครับ จะเป็นแบบนี้ตลอดทั้งสายทั้งลูกเลยนะครับ น่าจะมีอายุ นานมากนะครับเขาลูกนี้ ใช่ไหมครับ
ก็น่าใช่เลยจ้ะ
น่าใช่ใช่ไหม อืม เรามากับคุณเปรี้ยวจังนะครับวันนี้นะครับ ไม่ยอมเปิดหน้านะครับวันนี้สงสัยไปทำจมูกมานะครับ นี่ทุกคนครับตรงนี้จะเป็นถ้ำนะครับ โห ไม่รู้ว่าจะมีลิงหรือเปล่านะครับ ลิงแสม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเดินไปดู โซนนี้กัน ก็จะเป็น ซอกเป็นซอยนะครับต่างๆดูแล้วส่วนตรงนี้น่าจะเป็นรอยน้ำขังเนาะ น่าจะเป็นในช่วงที่ฝนตก ก็จะมีน้ำขังในโซนนี้นะครับ ทำให้มีดินเปียกๆอยู่ นี่นะครับ เป็นหินย้อยนะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นรังผึ้งทุกคน มันจะเป็นรังผึ้งใหญ่นะครับน่าจะตกลงมาจากข้างบนนะครับ น่าจะตกลงมาจากข้างบนนี้นะครับ
อ๋อ
โอ้โห น่าจะเป็นรังร้างนะครับทุกคนครับ
ธรรมชาติมาก
ที่นี่เขาเรียกว่าเขาอะไรนะครับ
เขาห้ายอด
เขาห้ายอดของจังหวัดชลบุรี
ถ้ำเขาห้ายอด
อืมเดี๋ยวเราเดินไป ข้างล่างกัน ไปเลยครับทุกคนครับเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในเรื่อยๆนะครับว่าข้างใน จะมืดหรือว่าจะมีอะไรบ้างบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมเข้าไป ทุกคนดู ลักษณะของหินนะครับ จะเป็นหินย้อยนะครับ นะครับ จะเป็นหินที่ย้อยลงมานะครับ ซึ่งเหมือนจะถูกน้ำนะครับ กัดกร่อนนะครับผมทำให้เป็นลักษณะ ดังในคลิปนี้นะครับ แต่ข้างในค่อนข้างจะ ร่มเย็นนะครับ จะมีเสียง เสียงน้ำไหลอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็น น่าจะเป็นน้ำที่ขึ้นที่ตกลงมาจากข้างบนเหมือนกันนะครับนะครับ นี่ครับทุกคนครับ โอ้ หรือว่าจะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ นะครับ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรกุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อทางนี้ เข้ามาข้างในก็ น่าจะเป็น ข้างในเย็นมากทุกคนมีลมด้วย
แค่นี้
โอ้ทุกคนครับจะเป็นน่าจะเป็นคลองนะครับ ไม่ใช่คลองไม่ใช่คลองผู้ผิดครับ โซนนี้มืดๆน่าจะเป็นถ้ำของ นี่ครับ นี่นะครับทุกคนครับน่าจะเป็นถ้ำของ เอ่อ
ค้างคาว
ค้างคาวนะครับทุกคนครับ แต่ข้างในครับจะมีความเย็นมากครับผมแต่ข้างในเนี่ยจะมืดแล้ว ผมไม่กล้าเข้าไปนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะมืดนิดนึงครับ เดี๋ยวเราออกดีกว่าครับทุกคน ก็น่าจะเป็นลักษณะเหมือนกันครับเดินไปเรื่อยจะเป็นอาจจะเป็น เลาะเขาไปเรื่อยนะครับ ซึ่งน่าจะเหมือนกัน เพราะว่าเราก็เดินมาไกลแล้วเดี๋ยวเราเดินกลับกันดีกว่าครับ โซนโซนนี้นะครับทุกคนจะเป็นเป็นคลองนะครับ น่าจะมีปลาอยู่เยอะ เมื่อกี้ขับรถมาก็ เห็นคนดักปลาด้วยนะครับ นี่เป็นแนวป่าธรรมชาตินะครับ นี่มีน้ำตกด้วยนะครับทุกคน ไปเราเดินกลับกันดีกว่า มาเที่ยวที่นี่ก็รู้สึกเหมือน เหมือนได้มา ตะลุยป่านะครับปีนเขาตะลุยป่าอะไรประมาณนี้นะครับ ทำให้นึกถึงบรรยากาศตอนที่ อยู่ชายแดนนะครับที่เป็นรบนะครับ เราเล่นนะครับผมไม่ได้ไป สมัยก่อนผมก็เคยเป็นทหารนะครับเป็นทหารเรือนะครับแต่ไม่ค่อยได้เข้าป่านะครับก็คือ อยู่แต่ในกรมนะครับ ทำกับข้าว ทำกาแฟให้เจ้านายนะครับ ทุกคนดูครับ นี่นะครับ เป็นประติมากรรมที่สวยงามมากนะครับ เป็นประติมากรรมของหินนะครับ ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับ ทุกคน เป็นหิน เป็นคาบ เป็นรูปทรงต่างๆนะครับ สวยงามทีเดียวครับ ไป ที่นี่จะเงียบสงบนะครับ เงียบสงบมากนะครับ ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวนะครับ ดูครับทุกคนครับ ทุกคนครับดูนะครับ บรรยากาศดีสุด แต่เข้ามาที่นี่ก็ต้องเคารพสถานที่นะครับ ใช้คำพูดใช้วาจาที่สุภาพนะครับ อย่ามาแล้วทะลึ่งตึงตังนะครับ ไม่ได้นะครับ มาต้องเคารพสถานที่นะครับผม ก็คือไปกราบไหว้พระก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่า ตรงข้ามกับเขาลูกเนี้ย จะเป็นวัดนะครับ น่าจะเป็นวัดที่ดูแลสถานที่ตรงนี้นะครับ อืม ก็ สามารถไปจอดรถที่วัดก็ได้ หรือว่ามาจอดที่ ที่ข้างหน้าตรงนี้เลยก็ได้นะครับ นี่เข้ามาข้างในก็คือไม่รู้แล้วว่า ข้างนอกเนี่ย กี่โมงกี่ยามนะครับ เพราะว่า เหมือนอากาศเนี่ย จะครึ้มลงครึ้มลงนะครับ อืม จะมีน้ำ ที่ย้อยออกมาจากเขาไอ้จาก หินย้อยตรงนี้นะครับ แล้วเขาจะมาใส่ กระบวยตรงนี้นะครับ ทุกคนมาดูตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับผม ให้ทุกคนทุกคนดูนะครับ อันนี้จะเป็นหินที่เป็นเหมือนหินย้อยปกติ แล้วพอโดนน้ำดูดูสีของหินนะครับ จะเปลี่ยนรูปเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ดูลวดลายสิครับ เนี่ยดูลวดลาย
ปะการัง
เป็นชั้นเป็นแนวเลยนะครับโห นี่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ไปตกแต่งนะครับ
อืมสวยนะ
สวยครับผม นี่
เหมือนเหมือนปูนอะทำไมสีเหมือนปูนอะ
เนี่ยดูดิทุกคน โหทำไมเป็นกีบอย่างเงี้ย เนี่ย นี่ของจริงเลยนะครับเนี่ย อืม เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพนิ่งไว้ให้ดูด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า งั้นเดี๋ยว ถ่ายได้ไหม
ได้
ก็ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ทุกคน ก็เดี๋ยวผม
มืด
มืดใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงนี้
เอามา
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนทางออกนะครับ จะมีผ้าของ ผ้าจีวรของ พระนะครับ ที่มาผูกไว้นะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในบรรยากาศข้างในนะครับ ทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่าครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปลุยที่อื่นต่อ แล้วจะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูต่อนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ได้กดเข้ามาดูนะครับ ขอให้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งอะไรก็ได้ครับ กดเป็นกำลังใจให้ผมทีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคน ไปลุยสถานที่ต่างๆ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ